กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านดงนาคำพี่น้องเอ้ยนครไกรสรพรหมวิหารพี่น้องเอ้ยคือเก่าหั้นแหละเนาะก็คือมีอ่าทางยายคนหนึ่งเพิ่นแนะนำมาว่ามีอ่าครอบครัวหนึ่งเนาะอยู่ในกระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในกระต๊อบ <coughs> อยู่ริมริมเขื่อนริมน้ำเพิ่นนี่แหละเนาะแบบว่าเป็นผายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นขุดดินขายหั้นแหละ อ่าคล้ายๆหม้องเอื้อยเพ็ญอยู่กี้หั้นแหละพี่น้องเนาะแต่มันอีกเป็นอีกเขื่อนหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิเข้าไปสอบถามเบิ่งยายเลาพร้อมๆกันเนาะว่าเป็นไปเป็นมาแนวใดหม้องอยู่หม้องเซาเลาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดียายสบายดีสบายดีโอ้เดี๋ยวเด้อขอโทษเด้ออ่ายายยายชื่อหยังน้อนี่
ชื่อแม่พันธุ์
แม่พันธุ์อายุจักปีแล้วยาย
โดย หกสิบสาม
โอ้โดยหกสิบสามปีมีลูกมีหลานอยู่บ่
นี่ก็ร้านกำผากำพ้อย
อ๋อหลานกำพร้าแบบใดพ่อแม่เพิ่นไปไสเนาะ
พ่อแม่เขาห่างยาป้ากันไปแล้วก็แต่ยังเด็กยังหน่อยแล้วก็เลี้ยงเอา
อ๋อ
ก็บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่
โดยโดย โดยนี่หม้องอยู่หม้องเซาเจ้าบ่ยายนี่
โดย
โอ้เจ้ามาอยู่อยู่อันอยู่นี่มันอยู่ดินดอนไผอันนี้เนาะอยู่
ดินของเสียของเฮียเพิ่นนี่แหละ
โอ้เอาคอยใส่เพิ่นอยู่บ่
แม่น
อ๋อ
ขอพักขอเศร้า
อยู่จักปีแล้วยาย
หัวอยู่สี่ห้าปีแล้วบ่มีทางไปทางมาเลย
โดยบัดบัดบ้านเกิดเมืองนอนแท้ๆยายอยู่ไสเนาะ
โอ้บ้านเกิดเมืองนอนนี่พุ่นแล้วอยู่ทั้งแขวงจำปาสักพุ่น
ป๋อมาแต่ใต้พู้นบ่นี่ฮะ
แม่นมาแต่ไต่มาตั้งแต่หลายๆแหละมาหากินหาอยากมันก็ทุกข์ก็ยากหลายแล้วก็ไปมาบ่ได้แล้วก็เลยง่วงอยู่แถวนี่แหละ
โอ้โดยโดยโดยอยู่พุ่นบ้านบ้านเกิดเมืองนอนยายหั้นอันบ่ได้มีที่มีทางบ่ยาย
บ่บ่มี
อ๋ออยู่พุ่นก็บ่ได้บ่มี
บ่มี
โอ้ก็เลยมา
ที่ ที่ทางก็บ่มีพ่อแม่ก็หนีเบิดอ่ะตายไปเบิดอ่ะ
เออ โดยโดยโดยบัดนี้อันน่ะลูกเต้าเจ้าก็มีจักคนนะเจ้าว่า
มีลูกผู้เดียวเพิ่นก็ไปสู่ลูกสู่เมียเพิ่น
แล้วเลย
แม่น
บัดนี้อันน่ะอันอันอันหลานที่ว่าอยู่นำเจ้านี่น่ะจักคน
อยู่สามคน
เป็นลูกของเพิ่นนี่บ่
แม่น
โอ
เพิ่นหันพูนเอาเมียอยู่ทั้งเมืองโขงพูน
้ และเพิ่นก็บ่ได้เอาลูกไปอยู่นำบ่
บ่บ่ได้เอา
อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชายอันหลานหลานเจ้า
แม่เนี่ย ผู้ชาย
ชายเบิดเลย
ผู้ชายผู้ชายเบิด
โอ้โดยโดยโดย
ผู้หนึ่งหันก็สิบปี
อ๋อ โดยโดยโดยบัดนี้อันน่ะเจ้าก็หาหยังเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่หลานเจ้า
บ่ได้เฮ็ดแล้วคงยังน้อยๆหนึ่งสิบผู้หนึ่งหันสิบปีผู้กกนั่น
อ๋อ อ๋อไสเดี๋ยวนี้เอิ้นเพิ่นมาได้บ่อยู่ไสหลาน
สิบปี พูนลิ้นอยู่ป่าแถวเทิงพุ่น
อ๋อ
ลิ้นอยู่ป่าพุ่น
ดินในป่า
โดย
อ่าจักปีแล้วฮะแต่ละคน
ผู้หนึ่งหัน ผู้ใหญ่แน่นี่คือสิสิบสิบปีบ่หรือสิบสอง แล้วลุดๆลงมากับผู้น้อยหันก็ เก้า
อืม โดยโดยโดย
เก้าแล้วก็สี่หรือห้านี่แหละผู้ที่สามนั่น
โดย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 
อ่า เท่านั้น
อ๋อมีมีแต่ยายเลี้ยงเบิดทั้งสามคนเลย
แม่นเลี้ยงเบิด
โอ้ โดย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  บัดอัน หาหยังสู่เพิ่นกินแต่ละมื้อแต่ยาย
หาไปจังซี่แหล้วลูกเอ้ยเก็บผักหักพืช้
โอ มัน จักสิ
เก็บกอง เพิ่นมาถอกขยะอันเด้ขี้เหงื่อเศษเพิ่นมาถอกก็เก็บเอา
ก็เอาไปขายบ่
แม่นเก็บไปขาย
อ๋อไปขายอยู่ไสเนาะ
เด้หลักสิบเอ็ดนี่
โอ้ โลเท่าใดยายเพิ่นซื้อ
ก็เพิ่นก็อิงตามลูกเอ้ยคันเป็นเจียจังซี่เพิ่นก็ให้โลละพันนี่เจียแนวนี้
อ
คันืเป็นถุงหยอกถุงยางเพิ่นก็ให้สี่ห้าร้อยนี่บ่หรือแม่นหยังนี่แหละ
ม อืม
อืม
บัด
ขายขายประจำวันกินประจำวัน
บัดบัดได้เทื่อเท่าใดเอาไปขายเนาะ
ได้อยู่เท่าละสี่ห้าสิบลูก
พอ
เศร้าสามสิบมื้อใดมันบ่มีก็เอาไปได้เศร้าสามสิบ
โอ้พอได้ซื้อกินเลี้ยงหลานเนาะ
โดยก็ได้ซื้อข้าวกิน
โอ้ บัดก่อนน่ะแต่ก่อนที่ยายมาอยู่นี่นี่ยายไปเฮ็ดเฮ็ดอยู่ไสยายเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ
บ่ก็หากินไปจังซี่แหละลูกเอ้ย้
โอ ไปแบบซี้ตลอดเลยบ่
โดย
อ๋อ
หากินไปแบบนี้ได้ตลอดมันมันบ่มี
โดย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  โดยโดยโดย
อืม
บัดอันขอโทษนะบัดบัดทางพ่อตู้เพิ่นเด้อันผัว
พอตู้ก็บ่มี
คนคนทางไส
คนทั้งแข็งสารวัตรอ่ะนะ
คือกันลุ่มคือใต้คือกันเนาะ
แม่น คนไตคือกัน
โอ
ก็มีแตะปูบ่มีคือกัน
้ พากันขึ้นมาอยู่แขวงสะหวันนะเขตนี่จักปีแล้วยาย
หัวสิบปลายปีเลยเด้อลูกเอ้ย
สิบปลายแล้วอ๋อแต่กี้อยู่พุ่นก็หากินไปแบบซี้คือกันเนาะ
โดย หากินไปแบบนี้แต่กี้อยู่บ้านสันแหขาย
อื
อาชีพแม่ก็ดี
ม
มานี่แม่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้
โดยโดยโดย
แล้วก็พอได้งมอยู่จังซี่แหละ
อ๋อ
เบิดหน่อไม้ขายบางก็พอได้ขายหน่อไม้ได้เทื่อสิบเทื่อเช้า แล้วบ่ได้ขายหน่อไม้หน่อมันแล้วก็อยู่ไปจังซี่แหละลูกเอ้ย
อืมโดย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 
หาไปปอบๆแปบๆบ่พอสิได้กินหรอกลูกเอ้ย
อืม พอถูๆไถๆเนาะ
โดยพอถูๆไถๆพอได้เขา
เอ อ
มาเสามาแรงแล้วก็จบนะลูก
โอ้
คิดแบบนั้นมันมันบ่มีทางไปทางมาอะไรจะจังได
อือๆๆบัดนั้นอันนี้ก็หม้องอันมุงอันหยังนี่ก็ไปเก็บเอาบ่ยายนี่เพิ่นเพิ่นให้มาบ่
เก็บเอาแล้วเก็บเอาเห็นบ่กระติดกระตอนคอ
โอ
เก็บ้
นี่เนาะ
ฝนตกมาเฮาก็เอาผ้ายางอยู่ทั้งเทิงให้ได้มุงไว้บ่ให้มันสอดลง
อ๋อ
นอน
ก็อยู่ไปวันๆนี่แหละเนาะจักสิเฮ็ดแนวใด
อยู่ไปวันๆไป
อืมบัดน้ำในก็ใช้ในหนองนี่เลยบ่
เด้ไปขุดอยู่หั่นจังว่าหิวมาว่านี่ล้มเจ็บเบิดอันนี้จังว่าจนได้ย่างนี่เด้หมอแหกแต่กระโปยังเบิดนี่
อ๋อ
จนได้ย่างผุนแขน
ย่างบ่เจ้าเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ได้บ่เดี๋ยวนี้
โดยบ่ไหลเจ็บ
โอ
เจ็บทั้งงอนนี่
้
ลงใส่บนข้างพะลานหินน่ะซะมั่วๆไปโยนใส่พะลานหินยังว่ากระบุญตายังบ่ทันมีลูกเอ้ย
โอ้ โดยโดยโดยทุกข์เท่าใดแฮ่งช้ำเนาะ
แม่น
อือๆๆๆ
ผัวก็แขนคนแขนหักแล้วก็บ่แล้วก็มาผู้ตัวเองอีก
โอ
ไปเอาน้ำไปตัก้น้ำว่านี่
ประตูบ่เลาเป็นหยังเลาคือ
อ๋อกระตกหั่นเด้นี่กกไม้ต่ำๆหน่อยๆนี่เด้
อ๋อเลาขึ้นไปหยังอะน่ะ
เอาขึ้นไปตัดอันโพดไม้มันปกอันบ่อนอน
ตกบัดนี้
ตกแขนก็เสียกออก
อื
แต่ปีกายพุ่นแล้วก็บ่มีโอกาสได้เอาเขาบ่มีเงิน
ม
แล้วก็ได้ป้าอยู่แบบนั้น ก็เจ็บก็ปวดก็จองอยู่ยามมันหนาวมาน่ะก็เจ็บ
อ๋อ โอ
เจ็บก็เสียแนวใด้
บัดนี้ไผจะไปหาเลี้ยงกันไปได้นี่เนาะ
ก็หาไปจังซี่แหล้วลูกเอ้ยก็บืนไปหาจังซั่นแหล้วเจ็บก็ไปแหละแขนเดีย้วเฮ็ด
โอ โดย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 
เออแขนหนึ่งก็ใส่งานบ่ได้ก็ได้แต่แขนเดียว
อื
ไปหาเก็บหาเด็บมาก็ไปขายกิน
ม บัดเอาไปขายเอาเอาใช้หยังไปเนาะ
ใส่ล้ออยู่นี่ลูก
โอ้ใช้ล้อสุกไป
แม่น
ไกลเติบบ่เพื่อออกนี่
หัวก็ พุ่นได้เกี่ยวพุ่นได้พุ่นเกี่ยวพุ่นจังหอดลักสิบเอ็ดพุ่น
อื ม โดยโดยโดย
ใส่หนึ่งแต่เขาให้กินเมื่อเท่านั้น
อ๋อลูกหลานน่ะพอได้นึ่งแต่ข้าวให้กินแต่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย บ่ได้แล้วเฮ็ดบ่ได้แล้วแล้วยังหน่อยเด้ของหน่อยๆหน่อยๆ
อ๋อ โดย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  อ่าบัดนี้ก็เพิ่นบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่ลูกหลาน
บ่ได้เข้าติปีนี้ผ่านมาก็ได้เข้าอยู่
อื
เออบัดนี้เพิ่นบ่ได้เข้าปีนี้
ม โดยโดยเข้าฮอดปหยังนี่เนาะยายเพิ่นเข้า
เพิ่นเข้าฮอดปห้าผู้อ้ายนั่น
โดย
เขาก็บ่ได้เสียเงินดอกในครูเพิ่นซอย
อ๋อเพิ่นสงสารแหละเนาะ
แม่น
โอ
ในครูป้ห้าเพิ่นซอยจนฮอดปห้านับแต่ว่าเอาเขาไปนับแต่ปหนึ่งว่าสิซะ
โอ
เพิ่นก็ซอย้เฮาตลอดอยู่ก็บ่ประมาทดอก
โดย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 
เฮาหันบ่มีลูกเอ้ยสิซอยลูกซอยหลานมันก็บ่มี
อืม ข้าวสิกินก็ยังบ่มีเนาะตู้เนาะ
บ่มีแล้วลูกเอ้ย
โอ้
หากินไป
พี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่นี่อยู่ฮอดเฮาสิอยู่ฮอดมื้อใดรู้อยู่ว่าเพิ่น
บ่ฮู้แหล้วลูกเอ้ยของเพิ่นก็แผนการเพิ่นก็จกอยู่คูปีว่าสิซะ
อ๋อ
จกคูปีหากแต่ว่านี่สองปีนี่เพิ่นบ่ได้ออกมาจกคันมื้อใดเฮาเห็นเพิ่นแก่รถออกมา แล้วเฮาก็ต้องต้องได้ออกจากนี่ก็ต้องได้มางกระตูบกระบูไปหากจักสิไปซะแล้วก็บ่ฮู้
อื ม อืมอืม
หากต้องได้ม้าง
อ๋อ บัดเพิ่นมาจกนี่เราก็ต้องมั่งหนี
ม้างนี้แล้ว
โอ
บ่มีบ่อนแล้ว
้ โดยโดย
ของบ่อนใดก็มีแต่ของเขาเบิดเด้หากอันนี้ขออยู่ว่าอาศัยว่ามันไกลน้ำบ่มีน้ำอาบบ่มีน้ำกินลูก
อื ม
คันเฮาสิซื้อเฮาก็บ่มีเงิน
โดย โดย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 
หาแต่พอได้ซื้อข้าว
อืมแบบจั่งบ่มีหยังดีเดียวเลยเนาะยายเนาะ
โดยบ่มีแล้ว
เอออยู่ทางบ้านกับพี่น้องก็มีบ่พี่น้องเจ้า
บ่พี่น้องก็เบิดล่ะ
โอ้
ยังแต่รุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็บ่สนใจเด้เขาบ่รู้จักเฮา
อ้อๆๆๆ โอ
ผู้ใหญ่ๆเต้ๆส่ำ
้
แม่ส่ำหยังนี่ก็บ่มีเบิดแล้วลูกก็จังว่าบ่ได้เมื่อบ้านเมื่อเมืองก็อยู่ไปจั่งซี้แหล้วลูกเอ้ย
โดย อ๋อ โดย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  สิบกว่าปีแล้วมาอยู่แถวนี้เนาะ
โดย
ย้ายไปเรื่อยๆบ่ยาย เพิ่นหม้องหรือว่า
เออคันเพิ่นต้องการคือเฮามาอยู่จั่งซี้คันเพิ่นต้องการแล้วก็ย้ายหนีก็แล้วแต่สิจักสิตกถีบไหลแล่นใดก็บ่ฮู้
อื ม โดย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 
อืมเพิ่นให้เฮาไปเฮาก็ต้องไปต้องออกต้องหนี
แต่ก่อนแต่ก่อนสิมาอยู่นี่ยายอยู่หม้องอื่นอยู่บ่หรือว่าอยู่หม้องใดมาก่อนบ่
พุ่นอยู่แถวในเมืองพุ่น
อ๋อขอเพิ่นอยู่คือกันบ่นั่น
เออ ขออยู่คือกันก็บ่ได้ จ้างบ่ได้บ้านบ่ได้เช่าบ่ได้หยังก็ขออยู่คือกันก็ผู้ที่เพิ่นขายที่เพิ่นนั่น
อื
เพิ่นขายแล้วก็เลยออกมา
ม
มาก็มาอยู่ถือดินรัฐนี่เด้อยู่หลักแปดนี่ก็ของรัฐเพิ่นก็ให้ออกก็จังว่าออกแต่หลักแปดจังว่าได้มาขออยู่ในนี่นี่
อืม อื
ถือดินรัฐเพิ่นบ่ให้คนอยู่
ม โดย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  อา อันนี้เป็นเป็นของอันนักลงทุนบ่เป็นของเอกชนอันนี้เนาะ
แม่นเป็นของนักลงทุนเพิ่น
อ๋อ
ของเสียของเฮียเพิ่น
โดยโดยแต่ขอเพิ่นน่ะเพิ่นให้อยู่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ให้อยู่ว่า แบบซ้ำซาเพิ่นมีโครงการเพิ่นก็บอกแนวนี้ถ้าเพิ่นต้องการแล้วบ่ให้ว่าไล่ได้เด้อเพิ่นก็บอกเฮาแนวนี้
อื ม อื ม
ก็รับปากเพิ่นว่าโดย
อืมๆๆโดยโดยโดย
อืม
ถ้าเพิ่นมีโครงการอยากเฮ็ดหยังต่อแล้วก็เราก็จำเป็นต้องได้ออกเนาะ
แม่นต้องได้ออก
โอ้ โดยโดยพี่น้อง
บ่มีโดยบ่มีมาแต่ใดแหละ
บ่มีความมั่นคงเลยเนาะยายเนาะ
บ่บ่มีหรอก
โอ้ โดยโดยโดย อยู่ไปวันๆนี่ดีพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปวันๆ
อืมบัดไฟพื้นยายใช้แบบใดเนาะเอา
บ่มีแล้วแล้วไฟก็ตายไปเบิดเด้บ่ทิ่มละงองละแงงเอามา
อ๋อ
ใส่ก็ใส่บ่ได้ตายทิ่มเบิดเด้
โดยโดยโดย
แต่จะไปโคมที่มีไฟโคมมันเดียวน่ะพอได้เงี่ยง
อืม
สุมไฟขี้เหงื่อขึ้นพอเห็นหงแล้วก็ย่าว่ะ
โดยโดยโดย น้ำก็อันน้ำน้ำน่ะน้ำสร้างขุดเอาน้ำสร้างบ่น้ำกิน
น้ำสางขุดกิน
อ๋อ
บ่มีเงินซื้อ น้ำกระตุกเพื่อนได้ไปขุดอยู่หั่น
อืม ตุกนี่เอามาจะใช้จะคือหลายแท้
ตุกเพิ่นเอามาถิ่มหั่นแหละกองขี้เหงื่อหั่นแหละ
เออเพิ่นทิ่มนะเราเก็บเอา
แม่น
โอ
เพิ่นเอามาถิ่มแล้วเก็บเอา
้
ไว้ตวงน้ำยามฝน
โดย โดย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 
เออ ยามแล้งสิก็บ่มี
โดยโดย อ่าจักสิหาหยังเนาะยายเนาะ
บ่จักทางหา
โอ
ย่าเอ้ยจักสิ้หาหยัง
มื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ยาย
โอ้ยกินน้ำดุงน้ำดานเพิ่นตำมะฮุงแล้วก็ไปจำน้ำเพิ่น
อื
สองสามค่ำนี่แหละ
ม โดย
กินแล้ว
นี่บ่หลานนี่บ่
แม่นนี่แหละผู้ใหญ่สุดหั่น
อื มมาพี่ด้วยหาหำมาจะใช้น่ะ
จอดรถไว้หั่นเอาไปให้ ผู้ใหญ่จะไปอันย่าจะจอดรถไว้หั่นจะมาหาข่อยก่อน ไปไว้ไว้
อืมผู้ใหญ่สุดบ่นั่นน่ะ
ผู้ใหญ่สุดแล้วนี่
อืมเพิ่นไปเพิ่นไปใช้ประตูใช้ไปซื้อยาบ่
แม่น
อืม
ประตูเพิ่นใส่ไปซื้อยา ได้ผู้นี้แล้วพอได้หนึ่งข้าวซอย
อืมมานี่สบายดีด้วยล่ะสบาย
แต่ว่ามาสบายดียกมือก่อนดอก
เอ้า โดยโดยโดยมาแต่ไสน่ะ
อ๋อ มาแต่ซื้อยาให้พ่อใหญ่
มาใช้หำ ไกลบ่ขี่รถถีบบ่ไป
ผู้นั้นออกทางขี่รถถีบไป
อ๋อ โดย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 ชื่อหยังน่ะครับ
ชื่อท้าวบุญทวี
บุญทวีคนนี้บ่จบฮอดปห้า
แม่นแล้วคนนี้แหละปหา
อ๋อ โดยจะเขียนต่ออยู่บ่ครับ ฮะ จะเขียนต่ออยู่บ่ อื
ตอบเพิ่นติลูกเอ้ย
ม แต่บ่ได้มีหยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่มี
โอ้เสื้อผ้าแค่นักเรียนก็บ่มีเลย
อืมเสื้อผ้านักเรียนก็บ่มี
โอ
มีแต่เค้รื่องเก่าหั่นแหละเครื่องปหาหั่นแหละเครื่องนุ่งเรียนจบปหาแหละเท่านั้นแหละ ปีนี้ก็บ่มีปีนี้
อืม โดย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  อืม
นี่แหละลูกเอ้ยทุก
บัดผู้น้องไปใช้ใช้น้องไปใช้ครับ
ผู้น้องสิมันดินอยู่เทิงผู้น้องนั่น
อืม
ก็ลุก็รุดผู้นี้น้อยนึง
อื
น้อยอีดีก็ในราวห้าปีนี่แหละน้อยอีดีนั่น
ม อืม โดยโดยโดย ก็อยู่ไปเนาะ
อยู่ไปอันนี้เอ้ยจังได๋
เอ ไปไปเข้าโรงเรียนเพิ่นไปเข้าโรงเรียนแต่เก่าเพิ่นเฮ็ดได้ไดไปเพิ่นไปแนวใด
ตัวพ่อใหญ่นี่แหละไปนำส่ง
อืมย่างไปนี่
บ่เอาเพิ่นขี่ อันนั้น รถอันจักห่างๆเพิ่นน่ะเด้น้ำมันใส่ทางนอกหั่น
อ๋อ
กระตุกน้ำมันใส่ทางนอกหั่น รถห่างๆอะพอได้ไปส่งฮอดหลักแปดนี้ ลางเทื่อบัดมาก็ในครูมาส่ง
อืม อืม
ผู้อำนวยการเพิ่นนั่น
ก็ดีอยู่ในครูเพิ่นก็เนาะ
ก็ดีอยู่ก็มีแต่เพิ่นหั้นแหละซอย
โดย โดยโดยโดย
สองคนเขาโรงเรียนเนี่ยก็บ่ได้เสียเงิน
อ๋อ
เขาเก็บเงินเพิ่นก็บอกว่าบ่เอาเพิ่นก็บอกแนวนี้
อืม โดยโดย
ส่งเสือก็มีแต่เพิ่นแหละซื้อให้เขาโรงเรียน
โดยโดยโดยโอ้
บ่มีเออพ่อพ่อปู่ย่าก็บ่มี
สงสารพี่น้องเอ้ย อา โดยอันนี้บ่อันนี้บ่ผู้เจ้ามาจ้ะมาพี่ลูกล่ะ
แม่นแล้วนี่
แม่นบ่แม่นแม่นเบิดเลย
มานี่ก่อนลูกมา
มาพี่ล่ะมาพี่
ยกมือสบายดีเพิ่นก่อนป้าก่อนของกินหั่น
มาพี่มาพี่
นางตายอันออกไปนอกก่อนเจ้าลูก จะออกไปนอกก่อนลูก
สบายดีลูกล่ะ
นั่งลง
อืม
เออนางตายออกไปพุ่นมาเท่าอันนี้
อืม สบายดีด้วยฮะสบายดีด้วยนมมือด้วย
ยกมือสบายดีเพิ่นนะ
อาอาอันนี้ก็แม่น
ปงของกินนั่น นี่แหละผู้ว่าน้อยสุดนี่
เออสบายดีด้วยล่ะ
ยกมือสบายดีเพิ่นก่อนได้ไว้ดอก
สบายดีนมมือนมมือ
ยก ยกมือก่อนยกมือ
อืม
อืม
ชื่อหยังเจ้าชื่อหยังล่ะ
ถือเฒ่า อำพร
อำพร
อันนี้บุญทวีอันนี้เจียงคำ
อื
ซื้อเขาโรงเรียน
ม โดยโดยโดย เออกำลังใหญ่กำลังเข้าโรงเรียนเนาะแต่ว่าหากพ่อแม่ก็
โดยผู้นี้ก็ผู้นี้แต่เขาโรงเรียนผู้นี้สองคนนี่
อืม
ผู้นี้ปสาม
อืมแต่กี้พ่อเพิ่นก็พ่อแม่เพิ่นมาอยู่พี่บ่หรือจั่งใดเนาะ
ต้องเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นบ่มา
อ้าวบัดลูกนี่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเอามาปะไว้ซื่อ
ลูกเพิ่นก็ป้าให้
โอ
เพราะว่า
้
เพิ่นเอาเมียใหม่เด้ก่อมัน
อืมเหมือนแม่เก่าเพิ่นปะกันบ่
แม่น
อ๋อพ่ออันแม่เด็กน้อยชุดนี้น่ะปะแล้วอ๋อ แล้วก็เพิ่นคือบ่ไปอยู่นำแม่เนาะ
บ่บ่ไป
เออ
อยู่น้ำยา
โดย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  โอ้จักปีได้มาอยู่นำเจ้านี่
หัว จะมือเกิดพุ่นแล้วอันยาเอ้ย
มื้อเกิดเลย
โดย
ป๊า
จะมือเกิดเด้อโลด
โดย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  ป๊าพี่น้องเอ้ยเลี้ยงมาจนฮอดมื้อนี้
อันที่จังว่าผู้ขาก็
อืม
ไปไสมาไสก็บ่ได้
เมื่อยเด้อจั่งใดยายเนาะโอ
เมื่อยแล้วอันยาเอ้ย
้ โดยเลี้ยงหลาน
อืม
แต่ลำพังหากินช่องเฒ่าก็ยังบ่แรงเด้
โอ้ยยากที่สุด
อาๆๆบัดนี้ค่ะโอเคแล้วเราเดี๋ยวสิช่วยเจ้าก่อนแสนกีบเด้อยายเด้อ แสนหนึ่งไว้ให้เจ้าซื้อหื้อซื้อยาซื้อแนวความได้กินสู่ลูกสู่หลานกินแหละยายเอ้ย อาโดยโดย
อ่าขอบอกขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อบุญมั่นควรยืน สื่อไหลขายมานได้ขอให้ร่ำขอให้รวยได้
อืม
เออผู้เจ้ามาจังซี่ก็เดินทางไปมาก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อลูกเต้าเอ้ยอยู่ดีมีแห้งได้
อืมสาธุ โดย
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเด้อที่ว่าซอยเรือผู้ขานี่อ่า
โดยโดยโดย ยายคือกันเด้อสู้ๆชีวิตเด้อยายเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเซาไวเด้อบัดนี้เด้อ
โดย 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 โดยโดย
โดยโดยโดยอ้าวๆกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบใจ โดยโดย
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ได้ถามเรื่องราวของเราก็โอ้พี่น้องเอ้ยคนมาจากภาคใต้พู้นแหละแขวงจำปาสักพู้นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ได้มีหยังเป็นคนเร่ร่อนโดยไปเรื่อยๆนะพี่น้องนี่มาขออาศัยดินแบบหม้องอันน่ะเฒ่าแก่หม้องเพิ่นเว้าง่ายๆคือนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืมบัดนี้เพิ่นก็มาจกดินขายพี่น้องนี่ดินเพิ่นแล้วก็จกจกจกขายจกขายไปอ่าถมที่ถมทางหั้นแหละพี่น้องบัดนี้เราก็มาขออาศัยอยู่นำเขื่อนนำหม้องริมคันผายหั้นแหละพี่น้องหรือว่าคันสิเว้าง่ายก็เนาะอยู่หม้องที่นี่เนินนี่แหละหม้องคันมันแหละคันสระหั้นแหละพี่น้องบัดนี้ก็เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นมีโครงการสิมาจกดินจกดอนต่อก็แม่นต้องได้ยับย้ายออกไปเนาะนี่ก็บ่รู้จักแบบว่าเพิ่นสิมามื้อใดพี่น้องเอ้ยเราก็อยู่ไปแบบแบบ <laughs> บ่มีความแน่นอนนี่ดอกนะพี่น้องจักสิว่าเพิ่นจั่งใดเนาะยายเราก็โอ้แต่สงสารเลาอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้เลาก็เลี้ยงหลานสามคน <coughs> มีลูกชายคนหนึ่งลูกชายมาปะอันลูกไว้ให้แล้วก็หลานสามคนผู้ชายเบิดแล้วก็เลี้ยงไปพี่น้องเอ้ยก็หาเก็บนู่นนี่นั่นไปเนาะอันนั้นอันเพิ่นมาถิ้มขยะหรือว่าของเก่าแหละแล้วก็เก็บกระดาษแบบเก็บขวดพลาสตงพลาสติกไปขายให้พี่น้องหม้องร้านเพิ่นรับซื้อของเก่าแหละเนาะพอได้มื้อละสิบ ซาวพันกีบพอได้มาซื้อข้าวสู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลาก็ได้โอ้พี่น้องเอ้ยยายเพิ่นก็เป็นคนบ่สุขภาพบ่แข็งแรงเนาะอ่อนๆแอดๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุผู้สุคนเนาะวันนี้ก็พี่น้องเอ้ยเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เป็นตาสงสารพี่น้องอยู่กระต๊อบกระแทบน้อยๆไปซี้แหละเนาะอยู่ริมนี่ริมสระริมเขื่อนนี่พี่น้องซึ่งน้ำในใช้สอยก็อยู่ใช้อยู่ในนี่แหละอยู่ในคันผายนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิพามาเบิ่งหม้องน้ำที่เรากินเนาะพี่น้องเนาะหม้องเราขุดไว้นี่พี่น้องหรือว่าเป็นน้ำสร้างหรือว่าขุดบ่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคำเว้าภาษาแนวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมน้ำออกบ่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยขุด <laughs> ก็พอได้กินเนาะเราปิดไว้พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็โอ้พี่น้องอ่าก็ใสอยู่ก็กินไปซี้แหละพี่น้องเนาะตามอ่าสิว่าจั่งใดวะ <laughs> ตามเวรตามกรรมเนาะ <laughs> ก็สิเว้าง่ายๆตรงๆเลยกับพี่น้องเอ้ยโอ้ยอยู่นำคันผายคันสระโอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดสุผู้สุคนเนาะ